สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้นะฮะเราจะมาตอบคำถามที่หลายคนสงสัยในโลกโซเชียลเกี่ยวกับแบรนด์ซุปไก่สกัดนะครับ รับรองว่าดูจบแล้วหมดคำถามคาใจอย่างแน่นอนครับ มาที่คำถามแรกนะครับ สตรีมีครรภ์และก็สตรีที่ให้นมบุตรเนี่ยสามารถทานแบรนด์ได้หรือเปล่าคำตอบก็คือสามารถทานได้นะครับ เพราะว่าแบรนด์ซุปไก่สกัดผลิตจากวัตถุดิบธรรมชาติ และที่สำคัญครับมีงานวิจัยออกมานะครับว่าจะช่วยเพิ่มปริมาณน้ำนม รวมไปถึงเพิ่มสารอาหารในน้ำนมแม่ที่จำเป็นต่อการเจริญเติบโต และการสร้างภูมิคุ้มกันของทารกนั่นเองครับ สำหรับคำถามข้อต่อไปนะครับ ผู้ที่เป็นโรคเกาต์สามารถทานได้หรือเปล่าคำตอบก็คือสามารถทานได้วันละหนึ่งขวดในขณะที่อาการไม่กำเริบครับ เพราะว่าในแบรนด์ซุปไก่สกัดนะครับไม่มีกรดยูริกและมีพิวรีนอยู่ในระดับต่ำครับ ข้อถัดมาครับผู้ที่ป่วยเป็นโรคเบาหวานสามารถทานแบรนด์ซุปไก่สกัดได้หรือเปล่า สามารถทานได้ครับ เพราะว่าแบรนด์ซุปไก่สกัดขวดนี้นะครับปราศจากน้ำตาล ไขมันและคอเลสเตอรอลครับ อีกหนึ่งคำถามที่หลายคนถามมาบ่อยเหมือนกันนะฮะก็คือหลังจากที่เปิดฝาแล้วสามารถเก็บเข้าตู้เย็นได้หรือเปล่า เนื่องจากแบรนด์ซุปไก่สกัดนะครับไม่ใส่สารกันบูดและไม่ใส่วัตถุกันเสีย ดังนั้นเพื่อรสชาติที่อร่อยและคุณภาพที่ดีที่สุดแนะนำให้ทานให้หมดภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับ อีกหนึ่งคำถามครับ บางคนอยากจะดื่มเกินวันละหนึ่งขวด ก็เลยสงสัยว่าสามารถทานได้หรือเปล่า สามารถทานได้ครับ เพราะว่าแบรนด์นะครับผลิตจากสารสกัดธรรมชาตินะครับ ไม่ใส่วัตถุกันเสีย ไม่ใส่สารกันบูด สามารถดื่มได้อย่างปลอดภัย ไม่มีการสะสม และไม่มีผลข้างเคียงนั่นเองครับ แต่ถ้าเกิดแนะนำนะครับ อยากจะให้ทานเป็นประจำทุกวัน วันละหนึ่งขวดเท่านี้ก็ได้สารอาหารที่เพียงพอต่อร่างกายที่จำเป็นแล้วครับ และทั้งหมดนี้ครับก็เป็นคำตอบของคำถามที่หลายคนสงสัยนะครับ เชื่อว่าดูจบแล้วก็น่าจะหายสงสัยกันแล้วเนาะ <laughs> ยังไงก็ดื่มแบรนด์วันละหนึ่งขวดครับ รับรองว่าจะทำให้คุณเนี่ยรู้สึกกระปรี้กระเปร่า หรือแม้แต่ว่าบางวันที่รู้สึกนอนน้อย นอนไม่พอดื่มหนึ่งขวด รับรองว่าบูสต์พลังสดชื่นอย่างแน่นอนครับ วันนี้หมดเวลาแล้วนะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามด้วย อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็ subscribe เจอกันใหม่คลิปหน้า วันนี้พี่กีและก็ทีมงานทุกคนขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ